เอาพวกเหี้ยขาวก่อนเดี๋ยวดำก็จะลงมา
นั่งโคตรฟรีเลยพี่ นั่งมีแต่ร่างกายไม่มีสมองอะ
อะไรนะ <laughs> ชิวไหวชิวเลย <coughs> พี่แบงค์ดาบกามค่ะอะไรวะกามอะไรอีกอะ เออลืมอาบน้ำนอนนะพี่เออเรื่องไอเวนเออพี่รู้แล้วน้อง รู้เรื่องรู้เรื่อง ไม่ต้องห่วงเลยพี่ล้างตูดก่อนนอนด้วย เดี๋ยวตูดเป็นสิว <coughs> แล้วถ้าเกิดรอบนี้เรามาแล้วมันไม่ได้เยอะมากแล้วเราเอาแม่งหมดอะ
ไอ้กายเปิดปากเลยอะ
อารมณ์เปลี่ยนเลยนะ พี่ว่าไอ้กายหน้าด่ามันยับ เยอะวะ
ไปหมดแล้วพี่ อยู่ฝั่งนู้นปะ
วนเช็คได้ปะ เออมันอยู่ฝั่งนี้ปะ ยังไง
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
รอช็อตนี้อะไรชาติหมา กูรอช็อตนี้แหละ
จะเรียกเพื่อนเนี่ย
เร็วๆเรียกเพื่อนเร็วเรียกเพื่อนเร็วเฮ้ยมาเร็วพวกเราโดนพวกเราโดน
ไม่ยุ่งล้างไม่ยุ่งล้างไอ้นี่คุณ
ได้ตัวการมาเลยก็บอกให้เมื่อกี้
จ้าก็ต้องแก้ดวง ดวงในดวงมีหอยจูจ้า
เดี๋ยว
ก็ต้องเสียเหมือนกัน เฮ้
นี่โทรศัพท์พี่ถ่ายรูปไม่ได้ว่าจะถ่ายรูปเรียกให้แม่งดู
ไม่อยู่ไหนอะพี่เอาศพผมขึ้นมาหน่อยผมไม่เห็นอะ
นี่ ในน้ำโดดลงมาเท่านี้
ไม่พี่จะถ่ายรูปไง
ให้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ถ่ายไม่ได้วะ
เจอปะไม่เจอเหรอ ไม่ถ่ายให้ไม่ถ่ายให้ให้พี่เอา
ถ่ายไม่ได้ภาพพี่เบอร์
ได้เองได้เอง
กล้องพี่ดำจัดเลย ไม่ได้ตลอดล้อบอกให้เออเอาที่โทรดิโทรดิเอามาดิเอามัน
เออ
เออดีดีนี่ตัวนี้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 
ไม่เข้าเฟรมเข้าเฟรม
เฮ้ยพี่ไม่เห็นศพเขาอ่ะ
รับมึงรับมึง
เนี่ย
เขามาแล้ว
ก็หลบหน่อยพี่จะเตะ
พี่อุ้มมาเลย
เธอเออเออ
เอาตอนเหยียบเลยโทนี่
อือ พี่โคตรโก้ยโสเลยว่ะ
โอ้ยโส
เอาทิ้งน้ำดิ เอาไปทิ้งน้ำเปลี่ยนทับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเดี๋ยวทับจูฉลาดเดี๋ยวมันฉลาดอีก
อือโคตรทารุณกรรมอ่ะ โคตรโก้ยโสเลยว่ะพี่
เสิร์ฟแล้วกลับให้คาใจไปเร็ว
เอาพี่ ดูดีกว่า
ไปเร็วเดี๋ยวไม่ได้กลับเร็ว เป็นส่งมาเร็ว เสิร์ฟให้กลับเสิร์ฟแล้วก็กลับให้คาใจ
แค่นี้พอพี่
รัดเข็มขัด
พี่ว่ามันอาจจะอยู่ไม่เยอะแล้วก็ได้นะไม่โทน
เราจะไปหาที่ไหนอะพี่ตอนนี้
ค่อยๆค่อยๆดูดิค่อยๆดูก่อนเดี๋ยวไม่ต้องรีบอ่ะพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีพวกบ้าไล่อ่ะไล่แล้วหลุดอ่ะ
บ้าอะไรไม่เท่าไหร่ตอนนี้พี่บ้าอยู่
เออแล้วกูไม่สนด้วยว่าพ่อใคร <laughs> และกูไม่สนด้วยว่าพ่อใคร <laughs> ใครว่ายน้ำอยู่เห็นป่ะเมื่อกี้
หมอส่งโรงพยาบาลแล้วพี่
อ๋อหมอ มันไปหมดแล้วเหรอวะ
ไปดูแลชมพูว่าพี่
ไปมันไปหมดแล้ววะลองดูว่าลองเช็คแลนด์ปะ เล่นแม่งเลยเฮียไหวสัตว์ แต่เฮียแน่ไม่ใช่พ่อพี่เพราะพ่อพี่ชื่อลุงแม็ก ไม่ต้องพูด ไอเฉินมันไม่มีพ่อมันเป็นเด็กอาภัพ ไอ้หลอมา มันพิมพ์ว่ามาแย้วพี่บอกว่าตอนนี้ตีกับพวกมาเยอะนะมันพิมพ์ว่าโอ้โห
ไม่น่าแก
คำตอบจากมันคือโอ้โห
แต่เราจะเล่นมันให้ครบแล้วผมก็ไปพักกันนะพี่
เออ พี่ด้วยพี่ด้วยพี่ด้วย
ผมยังมีผ้าที่ต้องอบ
โอเคเข้าใจได้ เฮ้ยเฮียชมพู่เฮียอะไรวะ หรือว่ามันกำลังมาซัดเราที่แลนเขียววะมาสวนกันปะ เป็นไปได้ปะไม่น่าเป็นไปได้นะ คงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอก
ดูแลเขียวป่ะ
ไม่มีเว้ย สงสัยมันหนีเราจริงว่ะ
ไปดูตึก VP
ไปดิเช็คดิ <coughs> แสดงว่าขาวกับดำไปพร้อมกันงี้เหรอ
อืม กลัวโดนจับไง
อ๋อช็อตแยกงี้เหรอ
โอเคครับ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยตรงนี้ข้างล่างอ่ะ
ลานจอดรถน้องพี่
อุ้ยเชด ไอ้ที่พี่ไม่เคยลงมาเลยนะเว้ย เชี่ย
อ่ะ
เขาทำไว้ทำไมวะเนี่ย
ฟิลต้องเอาฟิลปะ
แม่เคนเหลืองที่เราอุ้มคนฆ่าคนตายแถวที่นี่เยอะๆมันเจริญขนาดนี้แล้วเหรอนี่
ถ้ามันเจริญมากเลย
เนี่ยมันเจริญมาก
มันสร้างเสร็จแล้วไง
กลายเป็นที่ระยำเราหายเลย
เนี่ยรถดูสภาพปะ
เออไปดิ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 
ไปดูทุกที่อ่ะ
เช็คเลยเช็คหลักอะ มีคอออฟให้ดูไหมพี่โอ้โหถ้าคอออฟเดี๋ยวยาวยันเช้าดิไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมไปแล้วก็ดู
ที่เมื่อกี้ผมเมา
แล้วคอออฟเดี๋ยวยาวยันเช้า
ขับเข้าไปเมื่อกี้เมา
แต่ผมยังเล่นอยู่นะคอออฟผมยังเล่นอยู่นะครับอันนี้บอกก่อนคอออฟผมยังเล่นอยู่นะ ยังเข้าไปทำของเรื่อยๆครับแต่ว่าแค่ไม่ได้ stream ในบางครั้งเฉย
โอ้ย หนึ่งอย่างอะ
มันน่าไปแล้วแหละพี่ว่า
ไปนอน
ที่ไหนอะ เออ
ไม่นอน
งั้นพี่ว่าเราต้องไปนอนแหละพี่ว่าจะไม่อยู่แล้วปะ
ไปไหนวะ
ฟาร์มส้มอยู่ว่าไว้เฮีย
ถามจริงว่ามันกล้าไปฟาร์มเหรอ
คุณทำไมรถ แรงหมด
เฮียก็มันเห็นพวกเราน้อยมันก็ไปทำอื่นป่ะเพื่อน
มันไปด้วยกันหมดเลยนะพี่
งั้นปกติมึงว่าฟาร์มที่ไหนลองดูสักทีเวลาเช็คที่ฟาร์มเช็คที่อะไรสักทีเอาแม่งให้แม่งหล่นหมดอะแล้วก็ไป
ฟาร์มส้มเหรอไปน้ำมันก่อน เดี๋ยวมีความคิดอีก
<laughs> กูว่าไม่ได้ไปอ่ะไม่ไรเดี๋ยวพี่ไปให้ไปนอนเถอะ
ผมหยอกพี่ผมหยอก
ได้
เอ้ยพี่ลงมาก่อนเดี๋ยวผม
พักได้
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
รับ
ว้าย ไอ้จงเติมดิ เงินไม่พอ
บังเราบังลงก่อนเพื่อนเติมน้ำมันไม่ได้วะ
มี เอาไปซะแล้ว